มันอยู่ใกล้ใครอยู่
หอม
อาหารเช้าพี่น้อง
ไข่ต้ม
เกลือ
ซุปมะเขือเอื้อยกระทิบไอ้ลูกขอบใจละลายเอื้อยเด้อ ได้สุปกิน
แบ่งหลายเติบบ่
แบ่งหลายเต๋อ
แบ่งหลายเจ้า
ประมาณหกเจ็ดแปดเจ้าคนแหละ
ไอ้ก้อนสบายดีปะลุง
ว้านาทีไฟ
สบายดีพี่น้อง
ที่ไฟเนี่ย
พ่อน้องมอด
เขาหย่า
เอา อืมเอาอย่างก่อน
ขอบใจเอื้อยกับอ้ายเด้อ ไปกินหลายคนหลายครอบครัวเติบเนาะ
ไปหัวโป๊ะ
บ่ผิด บ่ผิด งามสิกินบ่ สิกินแหละให้ประเทศเอาให้หน่วยหนึงลูก งามคือบ่กินซีดนั่นเด้แม่ปิ้งซีดฮะ
แกงกบนี่บูดแล้วนี่
โอ้ มื้อหนึ่งสองคืนน่ะ
อย่าแกล้งกันมาเลย
ต้องแกงนะตอนนี้ก็
ฝนตกพี่น้องป้องปลาย
เบิดกบกินแล้วจ้าซื้อเลยจ้าใครอยากกินกบก็ซื้อรถจ้า
เงินบ่หลายเด้อจ้า
โลละร้อยหกสิบจ้า
ไปไปซื้อโลร้อยหกสิบแพงกระดอกกระเดี่ย โลละร้อยร้อยซาวเท่านั้นสูงสุด
ห้ามอย่าเล่นห้ามอย่าเล่นโอ้ฝีมือมึงนะห้ามขี้เกียจเด้ ฮะ
โอ้ยผมมีไก่กูเงียบได้อีกเลย ก่อนเอามาจะเอ้ย
หมา
เพราะมันหามันหย่องเขาบ่แห้งล่ะ
อ๋อได้ผัดตัวเก้า
ก็บ่ดึงสาดไปนั่งทางไหน อื้อ
ประมาณเนี้ยมาผ่านแล้ว ข้าวนำกันนะจ้า
มากินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อจ้า
ไผนางอยู่นี่ ไผนางอยู่นี่
เรียกไปให้น้ำมันมาแกงเด้อฝนตกนะ
หืม
เศร้านะเฮ้ยเอ้ย
นี่นี่นี่กินไข่ สบายดีป่าแล้ว อ้าวมือ โอ้ ดูสิค่ะพี่น้อย
เอาถ้วยน้ำพอเลยเร็ว
มีแต่ขี่ดิน
นี่ไข่มัน
ไปล้างมือนะมากินแล้วลูก
มาล้างมือก่อนลูก
ไป
เนี่ยนะพอปิ้งปลานะ
ไป ไปไปล้างมือเร็วๆ
มองไปเห็นพอมอ
หัวบางตาไปตามโต๊ะซะ จะรูนอยู่
พันล้าน
อันนี้แนวกินมื้อนี้นะ ถ้ามันเป็นจังซี่พี่น้อง
แนวกินมือฝนตก
อืม
อ้าวต้มไข่ไฟอะไร
กินเป็ดบ่เนี่ย
กินมาห้ำ ฮะ ห้ำ
ไปล้างมือ
บอบอ
กินข้าวได้อพี่น้องมาได้อพี่น้องเด้อ ผู้อิ่มกบได้เยอะ ในเมนูหนึ่งนะเอ็ดโคน
ไม่ได้ทาง
กูเห็นหัวกบกูก็อิ่มดิ
แพงด้วยจ้าแต่ก่อนโลละร้อยมือเราคือนะจ้า
มันอึดมันอึดเผื่อเขาสี่ห้าได้
เพื่อคือปลาเค็งมันอาพี่อยู่ใช่ไหม เพื่อร้อยสี่สิบ ไปทำทำเนี่ย
ไม่ใช่
ที่เราร้อยพลลง ปลาเค็งเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงมาให้น้อง เรียกว่าทางเรียกเลือด เลือดจมมันเลือดเลือดไป
ก็ตาย
ตอนท้ายเจ็ดยามนี่ออกเนาะเห็ดอย่างเงี้ย มีความกันได้พอแกงก่อน ทางไปบ้านน้องเตะทำผิดเพื่อ น้ำท่วมเยี่ยมจันทร์อ้าว
ประวัติศาสตร์
ต่อไปก็เข้าว่า ตะวันนักเขต
มันถ่วมทุกปีเลย ไว้มันสบายสุดได้
อ๋อปิ้งปลามันสวดสวด
แต่ก็คำม่วนแต่ก่อน
มันสวดสวดอันไปก้อนปะ อันสวยไปก้อนนะปะ
พร้อม
ขอเอา
ใช่ไหมหมอ
ขอนะป้าลูก
ฝนตกเนาะ
น้ำยาวยัง ฮะ น้ำยาวยังลูก
สาเหตุที่น้ำท่วมก็ย้อนฝีมือมนุษย์
ถูกมาทำลายป่า
สร้างเขื่อน
เฮ้ยมาเฮ้ย ป้านะ ทุกเลย ให้กินได้ละ
น้ำคลองอยู่จีนแห่งกา จะได้เขื่อนของจีนเนี่ย
ไปค่ะ
ไฟฟ้า
อืมเผื่อจะกินจะเผื่อจะใส่อะไร ไม่คิดไม่ลง
เดี๋ยวพอเขาอยู่เขาแล้วก็ปล่อยน้ำลงมา
ลูกบ่
ว้าวพี่น้อง
แก้วนะมันอ่ะแก้วดีนะ แก้วนะ
เดี๋ยวกินกับมันทำไปดีนะ
โอ้ยเลย
อืม
ไปหาของสามกินเลยเนาะ
ทำไม
เหนื่อยไอ้ชาติเล็กก็คือได้
มื้ออื่นพอแล้ว ผมไปหามาใหม่ มื้ออื่นก็บ่แม่นงาน
คนตกกันมันมาใกล้แล้ว อืม
มื้ออื่นแล้วก็ยังบ่ได้แม่น มันสิหามามื้อนี้เท่าไดคืน
เพื่อนห่อข้าวต้ม
อืมสอง สี่
อืม
ลองซื้อ ไปติดกัน
หนึ่งสอง
เอาจ้า
ให้แม่ห่อมือให้แม่
อืมอืม ไปไหวไปไหว
หนึ่งสามหนึ่งสองสอง
ปลาเขามีลุม
อืมไปติดเบสคือสิม่วน
อย่าโยกแข้งโยกขา
ที่แป้งหน้าห้อยนะเอื้อนั่นหุ่น
เอาแยงมาอ้อมแล้วปลาเค็งลง
มันสิบาดมือลูกมันสิบาดมือ วัน อย่าเฮ็ดลูก
อืมผม
มันมือลงไป
อืมเสียข่าวบ่มีไก่กินบาทนี่
อะ เนี่ยว่าอย่าเฮ็ด
อืม
ทำจริง
มันสิบาดมือบ่ทำนี่มันสิบาดมือบ่ทำ มา มานะแม่ นี่เขาติดมือมันก็อะไรได้บัด มา ไปหาพ่อซะแล้วโรยมันไปนะโรย บ้านไปนะนี่
นี่จะมาไก่หน่อยมาแล้วฮะนะ ไก่หน่อยมากเหรอ
มันดึงสาดดึงแค่เลย
ไปไปไปเลย
นี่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 
มาพี่ลูก
ไปกินปลาคอแล้วกินปลาคอแล้ว
ไปหาเอาไส้เหมือนกันดื้อนะ
เอาไปกินปลาคอไป กินปลาคอไป เอาไปกินปลาคอไป ไปไปไป เอามาเอามาหมวกมามา ใส่เอาใส่เอา เอาเออเอาถ้วยไปใส่บ่ไปไปไปมา ไป
เออมันมันก็ลงเข้าไป เรียนน้ำมันทีไร
ลกกับลงนั่นไง
มามาเลย
นอนก่อนเรื่อง
แต่การนอกมันก็เจ้าเนี่ย
มันตัวเขา
เป็นเป็นอย่างโลกเนาะ
ให้มันรับไปเลย
เขากินหมด
ดีจริงจริงจริงขึ้นมาคือ
นี่คือกองใหม่เขาตลาดเลย เราเห็นบุญวันอาจารย์บ่
อืม
เหลือเงินเขาคือเอง
นี่ก็อะไรเป็นน้ำข้าวแล้ว ใช้บาทแล้วไปแล้วได้เลย
ก็จะเห็นว่าเห็นเนี่ย ของสารแล้วตอนเช้าเลย
เราแค่ครับก็ได้
เป็นมันง่ายแท้
พี่ก็
นะ
พี่ก็หนีมัน
อะไรความมาข่าวเต่า
มาไป ประมาณประสองแล้ว
แย่งของเขาเลยบ่ นะ คือมันก็ไปเห็นมันหล่นนะมันเลยจะปุยอ่ะ
อืมสองดอกเลยเหรอ
กินข้าวได้ปู
สวัสดีพี่น้อง เนี่ย